ศูนย์ข่าวบางเสาธงครับ โรงเรียนอนุบาลชนิดาตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โรงเรียนอนุบาลชลิดาจัดกิจกรรมงานวันแม่แห่งชาติ โดยมีนางเด่นเดือนกิจชอบ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชลิดาเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้โรงเรียนอนุบาลชลิดานั้นได้เห็นความสำคัญของวันแม่แห่งชาติ จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนแสดงความเคารพและกตัญญูกตเวทีในฐานะที่ลูกมีต่อคุณแม่ และก็เป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียน บรรยากาศภายในงานมีการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างแม่กับลูก อาทิการวาดภาพระบายสี การทำการ์ดวันแม่ การทำดอกมะลิ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัว นอกจากนี้ผู้อำนวยการนั้นยังได้มอบวุฒิบัตรให้แก่แม่ดีเด่นประจำปี 2555 ซึ่งได้แก่ นางสาวประนอมอุทรัง นางวิไลวรรณจิตราวงศ์ นางสาวกาญจนาพรหมจันทร์ นางปันธลีรัฐศิลป์วรกุล และนางสาวกัญญาศรีกา
ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวบางเสาธงพักกันสักครู่